Test เครื่องติดสติกเกอร์นะครับของบริษัทหอมจันทร์สองพันยี่สิบสองจำกัดนะครับ ตอนนี้คือขวดของลูกค้าแล้วก็ นี่คือตัวหัวกดนะฮะเราต้องถอดหัวกดออกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะแปะสติกเกอร์นะ โอเคนะครับหลังจากที่เราแปะสติกเกอร์แล้วเราถึงจะมาใส่หัวนี้ได้นะโอเคครับ วิธีการใช้งานก็เราจะหันหัวไปทางไหนก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะครับ ทีนี้เวลาแปะนะครับ เราต้องมาดูหน้าตรงตรงนี้ สมมุติว่าเราอยากให้ตำแหน่งการแปะเนี่ยอยู่ตรงกลางเป๊ะๆใช่ไหมฮะแล้วก็วาง ขวดเนี่ยให้มันพอดีกับแผ่นสติกเกอร์นะครับผมอย่างนี้ แล้วก็ใช้มือกด ตัวนี้ลงเบาๆแล้วก็ปล่อยนะฮะเครื่องมันจะตัดสติกเกอร์เองอัตโนมัตินะครับผม โอเคเดี๋ยวทำต่อเนื่องเลยครับ เล็งสวยๆนะครับ อย่างนี้ มาเขาให้ครับผม นี้นะครับผมต้องเล็งดีๆนะฮะอย่างนี้ ต้องเล็ง อย่างนี้นะครับ อ่านะครับผม นี่นะฮะต้องเล็ง ให้พอดีนะครับผมส่วนผมมาทำรวดเร็วนะครับ โอเค นะฮะ ย้อนมีอีกอันคนนึงอ่ะ โอเคนะฮะ ถ้าเราเล็งสวยนะครับเวลาแปะออกมาแล้วก็จะอย่างนี้เลยนะ โอเคครับเครื่องพร้อมจัดส่งแล้วครับ